สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้นะเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะครับช่วงนี้กระบะหัวเดี่ยวนี่หายากมากนะสำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มมาคันนี้ฝาแดงจอโค้งด้วยนะครับ รถปี39นะเดี๋ยวจะพามารีวิวใกล้ๆนะครับรถราคาหลักหมื่นนะคันนี้ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะลมเริ่มแรงแล้วครับอ๋อใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบเนี้ยจะได้ทันนะจะได้เห็นก่อนใครนะครับให้กดติดตามที่ช่องไว้ด้วยนะครับโอเคไปขอกลับกล้องรีวิวเลย มา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับสำหรับ Nissan Big M ฝาแดงจอโค้งคันนี้นะครับเป็นกระบะหัวเดียวนะ รถตอนนี้ครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เขาเปลี่ยนป้ายใหม่นะครับเพิ่งย้ายมานะป้ายทะเบียนอยู่นี่นะครับ นี่นะเอกสารก็คือภาษี2568นะ ป้ายทะเบียนเนี่ยครับที่จริงมันเป็นนครราชสีมานะแต่ว่าเขาย้ายเข้ามาเป็นเพชรบูรณ์นะ ครับเล่มทะเบียนอยู่เนี่ย เขากำลัง ทำป้ายใหม่อยู่นะทำป้ายใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวขอดู รายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นรถจดปีไหนนะครับคันนี้จวนจดทะเบียนนะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2539 นะครับ BD 25นะครับ เครื่อง 2005 สีเขียว สีตรงเล่มนะครับ BD 25นะครับ เอกสาร พร้อมโอนนะครับคันนี้ แต่เขากำลังเปลี่ยนป้ายใหม่อยู่นะ สีเขียวนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถหัวเดียวไว้ใช้งานอยู่นะก็คันนี้ มาแล้วนะครับ นานๆจะมาทีนะครับเป็นรถจดทะเบียน2539นะครับ เดี๋ยวขอดู อันดับแรกขอดูเช็ดสีก่อนเลยนะครับนี่นะ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นตัว2จุดนะครับ2จุดนะครับ นี่นะ Aero Liner สี่ จุดขึ้นลงได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัว เปิดกระจกนี่จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ มา ถ่ายตามความเป็นจริงนะครับให้เห็นกันแบบจ่าๆนะ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ โอ้เบรกมือใช้ไม่ได้นะเบรกมือใช้งานไม่ได้นะครับ ลองระบบไฟเลี้ยวต่างๆครับ เปิดกุญแจมา ลองสตาร์ทสักหน่อยครับเลขไมล์ครับ 287,929 นะครับ ติดแล้วนะครับ มาดูแอร์นะ มาแล้ว แอร์เย็นนะครับ ใช้งานได้พวงมาลัย ยิงแขน ไปทดลองขับขี่กันดีกว่า วัดรอบขึ้นนะครับแต่ว่าไมค์ไม่ขึ้นนะ โอ้พวงมาลัยเป็นธรรมดานะครับแต่ว่ามันเบานะ พวงมาลัยไม่หนักนะพวงมาลัยธรรมดานะครับ เร่งดีนะ ไฟเลี้ยวต่างๆก็ใช้งานได้นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองมะแก้วทดลองมาขับขี่ได้นะ ก็พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าใช้มือเดียวกันในการเลี้ยวยูเทิร์นเนี่ยไม่มีปัญหานะว่ามันก็เบานะ เพราะมือหนึ่งผมก็ถือกล้องไปด้วยนะครับ ว่าเข้าเกียร์อะไรได้ปกติหมดเลย โอเคอยู่นะ เร่งดีอยู่ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์สักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอจอดข้างหน้า ก็สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคา ได้นะเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมา คุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมนะครับจะไปลองอ่านคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคอมเมนต์โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ